เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ความเป็นมาของทั้งคู่เนี่ย พบรักกันครั้งแรกที่ไหนอย่างไรคะ
ก็เรียนมหาลัยที่เดียวกันครับ
อ๋อที่สวนสุนันทาใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับสวนนันทา
มีเพื่อนๆมาด้วย
ใช่ครับเพื่อนๆอยู่คณะเดียวกัน
อ่าด้านหลังนะ
เพื่อนๆสวนนันครับ
และเรียนคณะ
น้องเขาเรียนอ่าการท่องเที่ยวครับของผมเรียนนิเทศ
อ่า อา
ครับเกี่ยวกับพว่กตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับวิดีโอ มีพ่อสื่ออยู่ในนี้ด้วย
อ๋อมีพ่อสื่อด้วย
ใช่
คนไหนเป็นพ่อสื่อคะยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ
<laughs>
เป็นตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เลย
อ๋อเป็นยังไง
ให้ให้พี่เขาบอกว่า ผมชอบชอบน้องเขาขอขอไลน์ให้หน่อยขอไลน์ให้หน่อย
ไปไปขอเบอร์เหรอคะ อ๋อให้ให้พี่เขาเป็นตัวแทน
ใช่ครับเป็นตัวแทน I love you อ่าเมียนมา จิปาดี เอาสุดท้ายเกาหลีอายองอาเซโย
ตอนแรกเขาไม่ไม่ใช่สเปคเลยค่ะแต่ว่าพอพอได้รู้จักแล้วเขาเป็นคนเขาเขาเป็นคนดีเป็นคนที่แบบ
เออ อ่า
ให้เกียรติเรา
ค่ะ
แล้วก็แบบ เขาขยัน ก็อยากจะขอบคุณเขาค่ะที่ เหมือนสู้ด้วยกันมา ถ้าถ้าไม่ให้หยุดก็คือไม่หยุดเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องบังคับให้แบบ หยุดบ้างเถอะอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณที่แบบ เชื่อมั่นว่าเขาจะ สามารถแบบ
เขาเรียกว่าน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีค่ะ
อยู่เคียงข้างตัวเองไปได้ตลอด
ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันมหามงคลเลยนะครับก็ก็อยากจะมาขออย่างเป็นทางการต่อหน้า ญาติพี่น้องนะครับต่อหน้าแขกผู้มีเกียรตินะครับก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ยกลูกสาว น้องแพรนะครับให้กับน้องมาร์คอย่างเป็นทางการ
ฝ่ายหญิงก็ยินดีนะคะ ที่น้องแอนน้องมาร์คกับน้องแพรวเขารักกัน นะคะ ก็ยกให้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
สู่ขอเจ้าสาวครับ รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมีย ต้องทำใจเพราะยังไงเขาก็คือเมีย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรงโอยาวอยู่นะรักเมีย อย่าเที่ยวดึกมันจะคึกผิด อย่าเที่ยวดึกมันจะคึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้ก็จะมีเมีย
จริงๆก็ขอบคุณทุกอย่างที่เหมือนอยู่ด้วยกันมานะครับ สิบเอ็ดปี
เคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียว
ก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน ก็หลังจากนี้ก็จะเป็น จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าการเดินทางที่ คิดว่าจะยาวนานที่สุด ของเราทั้งคู่ จะมีปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สิบ ปีที่ยี่สิบ จนถึงสามสิบ สี่สิบ ต่อจากนี้ก็จะขอมีความสุข ร่วมสุขร่วมทุกข์ไปด้วยกัน นะครับ ไม่ทิ้งกัน รักนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ก็ขอบคุณที่แบบว่า เชื่อมั่นว่าเขาแบบ จะดูแลครอบครัวเราได้แบบ จะอยู่เคียงข้างตลอด
ค่ะขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวหน่อยค่ะ
จากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้
ดีวันดีคืน นะครับ แล้วก็ก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ร่ำรวยร่ำรวยที่สำคัญรักยืนยงนะครับ ตาจะอยู่เคียงข้าง จนถึงที่สุดนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณตาด้วยค่ะ
คำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนมีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่าก็เห็นมาตั้งแต่แบบคบกันตั้งแต่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยจะร้องไห้
<laughs>
ก็ดีใจกับพี่ด้วยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ดูแลพี่สาวดีๆนะคะ คือพร้อมทุกอย่างค่ะแล้วค่ะขาดอย่างเดียวขาดแค่เจ้าบ่าว
ตลอดไป
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ญาติฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็ ญาติฝั่งเจ้าสาว ก็ ใน วันนี้ก็เป็นญาติผมแล้วด้วยครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อน พี่ๆนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางในครั้งนี้ของเราสองคนนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ทำเต็มที่สัญญานะครับ ก็สัญญาว่าต่อจากนี้พวกเรา นะครับสองคนก็จะร่วมสุขร่วมทุกข์ไปด้วยกัน นะครับ ก็สัญญากับพ่อกับแม่ด้วยว่าจะดูแลน้องคนนี้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงปรบมือสักครั้งค่ะ
ก็ขอขอบคุณ ญาติจากทางฝั่งมหาสารคามนะคะ แล้วก็จากพิษณุโลกญาติเจ้าบ่าว แล้วก็ญาติเจ้าสาวฝั่ง จังหวัดภูเก็ตที่เดินเดินทางกันมาเยอะ แล้วก็ ญาติทางนครปฐมค่ะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีในวันฉลองมงคลสมรสของเราทั้งสองคนค่ะ ก็ สัญญาว่าจะ แต่งงานเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่มีครั้งหน้า
อ่า
แล้วก็ หลังจากเสร็จจากงานนี้ถ้าท่าน เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยค่ะทำเต็มที่แล้วค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวสักครั้งค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แค่เธอกับฉัน